สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ ทางด้านคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานวิปรัฐบาล เปิดเผยนะครับว่าในที่ประชุมมีการหารือเบื้องต้นเกี่ยวกับการเสนอร่างพรปเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะต้องมีการปรับปรุงให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญหลังจากที่สภาผ่านวาระสามเรื่องแก้ไขระบบการเลือกตั้งโดยจะมีการเสนอร่วมกันในสมัยประชุมหน้าที่จะมีการเปิดสมัยประชุมอีกครั้งในเดือนพฤศจิกายน ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าการประชุมวิปรัฐบาลในวันนี้ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นเนี่ยครับได้ส่งนายอนุชาบูรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองเข้าร่วมประชุมด้วย โดยนายอนุชาเนี่ยเปิดเผยบอกว่าจะเข้ามาทำหน้าที่ประสานการทำงานระหว่างฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเป็นผลสืบเนื่องมาจากการที่นายกรัฐมนตรีต้องทำงานใกล้ชิดกับสสมากขึ้นใช่หรือไม่คุณอนุชาก็ยอมรับนะครับว่าถือเป็นงานอีกมิติที่จะทำให้นายกรัฐมนตรีได้รับทราบข้อเรียกร้องและก็ข้อกังวลต่างๆของสมาชิกโดยตรงซึ่งเดิมจะมีการทำงานลักษณะนี้อยู่แล้วแต่ครั้งนี้จะมีการรายงานข้อสังเกตต่างๆไปยังนายกรัฐมนตรีโดยตรงและหลังจากนี้ตนก็จะเข้าประชุมวิปรัฐบาลทุกครั้งเพื่อเก็บรายละเอียดข้อเสนอต่างๆของสส และงานทั้งหมดที่เกี่ยวเนื่องกับงานด้านนิติบัญญัติเพื่อไปเรียนให้นายกรัฐมนตรีรับทราบต่อไป นี่ครับคุณผู้ชมครับจากกรณีที่ก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้ในช่วงที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นเนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีไปที่มูลนิธิป่ารอยต่อ แล้วก็ไปพบกับทางด้าน พลเอกประวิตรไปพบกับพลเอกอนุพงศ์ตอนนั้นก็ยังมีทางด้านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยนะครับ พร้อมกับบรรดาสสของพรรคพลังประชารัฐ ก็มีการ พูดกับนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับว่าอยากให้นายกนั้นเนี่ยครับได้สนใจบรรดาสสเพื่อที่จะเสนอ กิจกรรมต่างๆงานต่างๆเนี่ยครับได้รับทราบปัญหาต่างๆของแต่ละพื้นที่ซึ่งนี่ครับเป็นการปรับตัวใหม่ของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นก็มีการส่งคุณอนุชา เพื่อไปรับฟังปัญหาต่างๆเข้าร่วมประชุมกับวิปรัฐบาลเนี่ยครับจะได้รับทราบว่าในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลแต่ละพรรคนั้นมีความต้องการอะไรนะครับแล้วก็จะให้ดำเนินการอะไรแก้ตรงไหนบ้างเพื่อที่จะได้นำไปสู่การรายงานให้กับนายกรัฐมนตรีรับทราบ ก็เป็นอีกมิติหนึ่งนะครับที่จะทำให้การทำงานระหว่างฝ่ายบริหารแล้วก็ฝ่ายนิติบัญญัตินั้นเนี่ยครับสอดคล้องสอดรับไปได้ด้วยกันแล้วก็จะทำให้งานของรัฐบาลนั้นเนี่ยครับเขาเรียกว่ามีมิติหรือว่า smooth มากยิ่งขึ้นหลังจากนี้ดูครับการปรับตัวของนายกรัฐมนตรีเข้าสู่วิถีทางการเมืองแบบเต็มร้อยแบบนี้ก็มีโอกาสนะครับที่จะทำให้ การทำงานกับบรรดาสส พรรคร่วมรัฐบาลนั้นเนี่ยนะครับมีความ ลงตัวมากยิ่งขึ้นความระหองระแหงที่เกิดเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็อาจจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นครับ